ไม่กินก็ตามใจ อุ้ยกับข้าวต้องเยอะต้องแยะอร่อยอร่อยทั้งนั้น นี่ก็ผัดหน่อไม้ฝรั่งกับปลาหมึกและนี่ก็เป็นซุปแกงจืด วุ้นเส้นแล้วก็ใส่ปลาหมึกแล้วก็ใส่หมูสับ อืม อืม อืมรสชาติมันอร่อยจริงๆเลยนี่คุณ นี่สุดท้ายนะถ้าเกิดคุณไม่กินเนี่ยมันหมดไม่รู้ด้วยนะไม่มีกินอีกแล้วนะ อืม อืมปลาหมึกนี่ก็อร่อยอืมชิ้นใหญ่ๆนะ
กินคำหนึ่ง
อืม อะไรนะคุณพูดดังๆสิ
กินคำหนึ่ง
อะไรผมได้ยินไม่ค่อยชัดเลย
ขอกินคำหนึ่งหูหนวกหรือไง
อืมได้ได้ หอมแก้มผมก่อน
นี่คุณ
อะไรไม่เห็นจะยากเลย ก็ผมป้อนคำหนึ่งคุณก็หอมแก้มผมทีหนึ่ง
หอมแล้วก็ป้อนได้แล้ว
อีกข้างหนึ่ง
นี่คุณ
น่า
เอาหมูอ่ะ
หมู
ปลาหมึก
เอาปลาหมึกด้วยเอาหมูและปลาหมึกนี่ให้สองอย่างเลยทั้งหมูและปลาหมึก
แก ไอ้
ผมรักคุณหนึ่ง
นี่
ผมรักคุณ
แกบอกอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวคนหนึ่งนี่
สิ่งที่คุณจะได้ มันก็เป็นแค่เศษกระดาษใบหนึ่ง ไม่ใช่ตัว ไม่ใช่หัวใจของฉันไม่ไม่นี่คุณครับผมไม่
ไม่ปล่อยคุณหนีผมไม่พ้นหรอก
นี่ไอ้คนนี่
หลุดหมดเลย
มันหลุดแล้วอ่ะ มาทำไมอ่ะกลับไปซะ
ไม่ ผมไม่กลับ จนกว่าเราจะคุยให้รู้เรื่อง ทำไมคุณไม่รับความหวังดีจากผม นี่คุณ ผมไม่
แล้วกลับไปได้แล้วนะแล้วไม่ต้องมาที่นี่อีก
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด
อ๋อ
โทษครับ ผมผิดเอง ต้องอีกอันหนึ่ง
แม่รับผิดชอบอะเนี่ย งั้นเดี๋ยวหนึ่งไปเลยนะจ๊ะ
อุ้ยโทษ
เอา
โอ๊ยแม่ หยุดบ่นสักทีได้ไหมก็พ่อบ่นอย่างนี้ไงฟ้าถึงต้องเครียดออกไปข้างนอก ฉันว่าอีกหน่อยแกคงต้องขายตัวเอาเงินมาผลาญเพราะความที่แกจมไม่ลง แม่ไม่ต้องห่วงหรอกนะคนอย่างป้าไม่มีทางเอาเงินมาขายตัวหรอก เอาตัวมาขายเงินเอาเงินมาขายตัว ขอโทษขอโทษ
ว่าจะออกมาข้างนอกเพราะว่าคุณโกหกผมนอกจากว่า ผมก็เลยมั่วแล้ว <laughs> โทษครับ
ตายแล้วน่ะอีทำไมถึงอีแก่เอ้ย
ไว้แหละหลุด หลุดตั้งแต่แรกแล้ว นี่ ทำไม ทำไมคุณทำอย่างนี้กับเพื่อนฉันฮะเพื่อนฉันไม่ใช่ดอกไม้จะมาเด็ดดมแล้วทิ้งจริงโทษ
ไม่เป็นไร
ขอโทษครับพี่ขอโทษขอโทษ เพื่อนฉันไม่ใช่ดอกไม้ที่จะมาเด็ดดมแล้วเคว้งทิ้งเพื่อนฉันไม่ใช่ดอกไม้ริมทางที่จะมาเด็ดดมแล้วเคว้งทิ้งง่ายๆ
ตากล้องตากล้องนี่อันนี้ก่อน เมื่อวานนี้หายไปไหนมาฮะน้าโทรศัพท์เข้ามือถือก็ไม่ยอมรับสายนะ
ก็งานมันยุ่งอะครับ ไม่งั้น ตาม
คุณก้องขาคุณก้องเนี่ยคุณก้องขาเจนน่ะไม่ได้มาฟ้องหรอกนะคะแต่เจนเห็นว่ามันเป็นเรื่องสำคัญจริงๆนะคะตอนนี้คุณน้ำหนึ่งนะคะเหยียบหัวคุณก้องไม่เห็นหัวคุณก้องเลยนะคะทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองเรื่องอะลามปามไปลุกลามไปอ้อยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ฉันได้แต่หวังนะคะว่ามันจะไม่เป็นวันนั้น มันจะไม่เป็นวันนั้น
มันจะไม่มีวันนั้น
มันจะไม่มีวันนั้น
แต่คุณอดทนเพื่อผมมาโดยตลอดเลย
เรา ตุ้ย
จะไปไหน ไม่ทำไมจะไปไหนไปเหยียบหัวกระบาลหล่อนไงเออสิแกไม่มีสิทธิ์ที่จะตามคุณก้องพบไปทำไม เพราะว่าแกมันหน้าด้าน แล้วแกล่ะ แกแหลงถึง อีชุดแม่ไม้ อีแดงแหลงเมืองสวยนักเหรอมึงอ่ะ อีหัวน้ำมาเป่าอ่ะ
ไปสิไปถอยก้องพบเลย
ไม่ไม่ปล่อย
นี่จะบ้าหรือไงเล่าจ๋าทำอะไรเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลิฟต์มันปิดลิฟต์มันปิด
ก่อนไหม มีแขกมาค่ะ ให้มันรอไปก่อนฉันยังไม่ว่าง แต่ว่าแขกเนี่ยเป็นแม่อีนางน้ำหนึ่งแล้วก็นางยิ้มเพื่อนมันนะคะเนี่ยแล้วตอนเนี้ยพวกมันนั่งอยู่ที่ห้องรับแขกแล้วอะค่ะ ดี จะได้ไม่ต้องเปลืองจะได้ไม่ต้องเปลืองค่ะ
แล้วตอนนี้เรื่องของเรามันก็ดีแล้ว แต่ว่าหนึ่งยังไม่อยากให้ต่อเขาออกจากงานนะคะ คุณก้องให้หนึ่งเขาทำงานที่ให้ต่อ
แล้วถ้าไม่ได้ล่ะ
ไม่ใช่พูดผิด
ก็เผื่อเขายังไม่วอลคัทไง
มันก็คัดอยู่ดีให้หนึ่งทำงานต่อที่ฮาเลมได้ไงแล้ว
รับรองค่ะว่าฟ้าไม่กวนแน่นอน ลืมอะ โทษค่ะ
ใกล้จะ เอาใหม่ขอโทษขอโทษ
อื
ต่อค่ะ พรฟ้า พรฟ้าฟ้าเฉยโทษ
ฉันน่ะรู้แผนการชั่วของพวกแกหมดแล้ว รู้แม้กระทั่งที่ว่าลูกของแกเนี่ยยุเงินยุยุนางนั่นแล้วก็รู้ด้วยว่าพวกมันเป็นชู้กัน ฉันจะบอกให้นะ เอ่ออะไรวะเนี่ย ถ้าตากล้องหลานชายฉันเป็นอะไรฉันจะจ้างตำรวจฉันจะเรียกตำรวจจับพวกแก
คงจะโกรธยายน้ำหนึ่งทำเรื่องจะไม่อยากกลับมามองหน้าใครมั้งคะ
อุ๊ย
เล็มก่อน แล้วพอทุกอย่างเรียบร้อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะรีบไปช่วยหาโอ๊ยเดี๋ยวมายังมั่ว
มันไล่กันง่ายอย่างนี้ได้ไง ฉันมีสิทธิ์มาเคารพเสียบศพเสีย เอาใหม่ได้ปะ โอ๊ยตายละมาถึงก็ก่อความวุ่นวายกับคนอื่นเขาดีนะที่เป็นคุณหญิงรัตนาถ้าเกิดว่าเป็นฉันล่ะก็ แต่งเอง ไม่เอาไม่เอาคุณนายรัตนา
นี่คุณเข้ามาทำไมคุณ
โอเคครับผมรู้นะครับว่าสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่สามารถทำให้ ผมอยากจะบอกคุณว่า Happy Birthday ครับ Happy Birthday
อ๋อดอดอ
เหรอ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 โอ๊ย
Happy birthday to you.